สวัสดีครับ ร้านหนึ่งราชาของเก่านะครับ วันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องการเปิดร้านแรก ๆ ของเรากันนะครับผมก็จะมาอธิบายคนที่ถามเข้ามากันนะครับ ว่าเปิดร้านแรก ๆ เนี่ยจะมีลูกค้าเข้าร้านเราไหมจะมีลูกค้าเข้ามาหรือเปล่า เราจะไป ติดต่อลูกค้ายังไงอะไรยังไง ผมก็จะมาอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างแรกเราต้องมีฐานลูกค้าก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมาเปิดร้านนะครับ ผมแนะนำเลยเราต้องวิ่งเก็บก่อน ถ้าเราไม่วิ่งเก็บหรือว่าเราไม่มีลูกค้าเนี่ย เรานั่งรอลูกค้า จากที่เราเปิดร้านเนี่ยมันยากมากที่เราจะอยู่นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ร้านของเก่าก็เยอะมากแล้วลูกค้าแต่ละคนเขาก็จะไปขายพวกร้านเดิมๆร้านประจำของเขาเขาก็จะมีร้านประจำของเขา อย่างแรกนะเราต้องวิ่งเล่วิ่งหาลูกค้าตามร้านค้าตามโต๊ะสนุก ตามร้านเหล้าตามอะไรอย่างเงี้ยหลายๆหลายๆร้านหลาย ๆ ที่หลาย ๆ ทางเราติดต่อทางอินเทอร์เน็ต เรามีช่องทางไหนเราก็ติดต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกวันนี้ผมมีหน้าร้านผมยังหาลูกค้าออนไลน์อยู่นะครับ ผมก็อยากได้ลูกค้าแบบ ประจำแต่เรามีลูกค้าประจำอยู่แล้ว มันก็ยังหมุนเวียนอยู่คนนี้มาคนนี้ไปคนนู้นไปคนนี้มาอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็อยากได้แบบลูกค้าฐานลูกค้าแบบตายตัวประจำนะครับ แต่เราก็ ว่าเขาไม่ได้นะครับ เราก็ต้องปล่อยเขา เขาจะขายให้ใคร เราก็ต้องปล่อยเขาตามที่เขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยราคาเราสู้เขาไม่ได้บ้างอะไรบ้าง ราคาเราดีเขาก็มาหาเราราคาเราไม่ดีเขาก็ไปที่อื่น เราก็พูดอะไรไม่ได้ เราก็ว่าอะไรเขาไม่ได้ อย่างแรกเราต้องหาที่หาทางที่ทางส่งราคาดีเราก็ได้ซื้อราคาดีๆ ถ้าเราส่งราคาไม่ดี เราซื้อไม่ดีคนเขาก็ไม่มา เราก็ต้องหาทางที่จะขาย เราหาที่ทางขายได้แล้วอย่างแรกเราต้องอดทน ซื่อสัตย์ไม่โกง ไม่โกงอะครับ ลูกค้าเนี่ยคือต้องการแบบไม่โกงชัดเจน เราต้องชัดเจนนะครับ เราบอกเขาไปเลยว่าอันเนี้ยผมซื้อไม่ได้ ถ้าผมซื้อผมจะซื้อราคาเท่านี้ต่ำกว่าปกติถ้าคุณอยากได้ราคาที่เราตั้งไว้คุณต้องทำให้เรียบร้อย ถ้าคุณทำไม่เรียบร้อย ผมซื้อได้เท่านี้ คุณขายไหมถ้าคุณไม่ขายก็คือไม่ต้องไม่ขายถ้าคุณขายหรือว่าเราหักน้ำหนักมันมีอันนี้ติดมามีขยะมีกระจกมีอะไรติดมาที่เราขายไม่ได้ มันติดมาเราก็จะขอหักเขาเขาเต็มใจไหมเขาไม่เต็มใจเราก็ตีคืนไป เราตรงต่อเขาเขาจะชอบ ถ้าเราไม่ตรงเราแบบ รับหลังเขาหักเลย ไม่บอกไม่ให้ดูกิโลไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยปกปิดอย่างเงี้ยไม่ชัดเจนเนี่ยลูกค้าจะไม่โอเค อย่างแรกเราต้องทำให้ลูกค้าโอเค เขา อยากได้ตังค์เรา เราก็อยากได้ของเขา เราก็ต้องชัดเจนเข้าใจไหมครับ ถ้าเราชัดเจนเนี่ยมันซื้อขายกันแบบสบายใจแน่นอนทั้งคู่นะครับ ไม่มีปัญหาไม่มีอะไรตามมาทีหลังแน่นอน ผมเชื่อแบบนั้นนะครับ อยากฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ ลองทำดูไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ